Yo yo what's up man ทุกคนก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่เกม Toilet Tower Defense อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนเทคนิคการฟาร์มสำหรับผู้ที่เริ่มต้นใหม่นะครับหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่นั่นเองหรือว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับเซตที่ผมจะเอาไปเนี่ยหนึ่งเลยคือผมจะเอาตัวคิวปิดไป 2 ผมจะเอาตัวฟาร์มเงินไปนะครับผมจะเอาไป 3 ตัวนะส่วน boost ที่ผมเอาไปนะครับจะเป็น boost cooldown แล้วก็ boost damage นะครับถามว่าทำไมผมถึงเอาไป ผมอยากให้ประสิทธิภาพของตัวคิวปิดเนี่ยมันดีที่สุดนะแล้วก็ชัวร์ที่สุดด้วยอ่ะเซตประมาณนี้ที่ผมเอาไปนะเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันแล้วก็มาสรุปกันท้ายคลิปนะว่ามันใช้ได้หรือเปล่าในโหมด Nightmare นะครับกับ Toilet City นะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราวางตัวฟาร์มก่อนนะครับผมจะวาง pumpkin ก่อนแล้วกันเพื่อความรวดเร็วนะครับจะได้เคลียร์ wave แบบเร็วๆนะครับอ่ะวางดักหน้าอย่างนี้ไปเลยนะครับช่วงแรกๆก็เดี๋ยวหาเงินก่อนแล้วกันนะครับทุกคนครับแบบชิวๆนะฮะผมบอกเลยว่าวิธีนี้เป็นวิธีการฟาร์มแบบง่ายๆอะทุกคนหาเงินแบบง่ายๆเลยนะทุกคนนะทุกคนก็สามารถทำตามได้นะครับก็ใช้เซตที่ผมเลยอะ นะครับกด auto skip ไปเลยนะครับผมจะกด auto ไปเลยนะฮะทุกคนแล้วก็กดฟาร์มตรงนี้อีก 1 ตัวเพิ่มไปนะครับเป็น 2 ตัวแล้วตอนนี้นะครับเป็น Pumpkin Farmer จริงๆทุกคนใช้ตัวอะไรก็ได้นะครับทุกคนครับเพราะว่าค่อนข้างง่ายมากนะครับกับวิธีการฟาร์มครั้งนี้นะ นะครับวางอีกนะครับ อ่ะเดี๋ยวผม วางเป็นซันต้าด้วยดีกว่านะครับอ่ะแล้วแต่ทุกคนจะจัดการเลยนะครับทุกคนครับอ่ะผมก็จะวางอย่างนี้แบบชิวๆนะครับทุกคน auto skip แบบชิวๆไปเลยนะครับซันต้าเพิ่มอีก1ตัวนะครับปึ๊บอ่ะวางให้หมดเลยฟึบต่อไปให้เราวางตัวคิวปิดไปเลยนะครับอ่ะผมจะวางไว้ช่วงตรงนี้แล้วกันนะอ่ะวางไปเลยนะครับให้เขาตัดกำลังนี่ครับพวก toilet ให้ตายไปนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับไอ้พวกตัวหลุดก็ปล่อยมันไปนะครับกด up ไปเลยนะฮะฟึบอ่ะกด up ไปเลยวางเสร็จปั๊บนะครับผมจะวางพวก boost นะครับอ่ะวาง boost เพิ่มไปนะครับก็จะประมาณนี้นะครับวิธีการเล่นนะวาง boost เพิ่มอีก1ตัวนะครับปึ๊บแล้วก็ผมจะวางคิวปิกเพิ่มไปแล้วก็ up ไปเลยนะครับเขาจะได้ช่วยกันยิงนะครับเพราะว่าช่วงต้นเกมอ่ะแม่งน่ากลัวมากเว้ยทุกคนมันแบบเสี่ยงที่จะเกมอ่ะ <laughs> ก็คือแบบ game over นี่ก็ มีโอกาสเสี่ยง <laughs> โอเค วางไปเลยก็กด up ไปเลยนะครับอ่ะกด up ไปเลยนะครับ damage อาจจะไม่โดนช่วงแรกๆนะครับไอ้พวก boost ของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะ up เขาเพิ่มนะครับเหมือนเราต้องตั้งฐานให้เราแบบมั่นคงก่อนนะครับทุกคนครับผมจะไล่ up ฟาร์มหน่อยแล้วกันนะฮะรู้สึกว่าตอนนี้เงินกำลังแบบล่อยหลอนะฮะอ่ะ up ไปเลยนะครับทีนี้ก็อ่ะวางคิวปิดเพิ่มนะครับปึ๊บผมจะวางพยายามวางแบบเป็นกลุ่มๆอย่างนี้นะครับทุกคนครับอ่ะนะเขาจะได้อยู่ในรัศมีของเรานี่ครับโอเคประมาณนี้นะครับไม่ยากนะครับทุกคนวิธีการเล่น up ไปเลยแล้วก็อย่าลืม up ตรงเงินตัวตังกันด้วยนะฮะทุกคน อย่าลืม up กันด้วยนะทีนี้ก็ ผมว่าผมรับมือได้อยู่แล้วก็พยายาม up ตัวตังไปก่อนแล้วกันนะครับ up ไปได้ up นะฮะเพราะว่าคิวปิดผมต้องบอกว่ามันใช้เงินแบบไม่ค่อยเยอะแค่แบบเริ่มเกมมันก็100เองอะทุกคนมันสบายสบายอยู่แล้วอะ ถ้าช่วงต้นเกมเราแบบสามารถรับมือได้อะสบายเลยเนี่ยจริงๆแบบมันเป็น step ที่โคตรง่ายเว้ยทุกคน แบบง่ายมาก อ่ะ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าวงจะถึงหรือเปล่านะครับแต่ก็พยายามให้มันถึงแล้วกัน นะโอเค อัพคิวปิดไปสักตัวหนึ่งนะครับเขาจะได้แบบตีแรงๆหน่อยนะ ทีนี้ก็ รอแบบชิวๆไปก่อนนะครับ สบายๆนะผมบอกเลย อ่ะอัพ boost ไป ฟึบโอเคอัพ boost ไปปึ๊บ โอเคโดนทุกตัวผมบอกเลยโดนทุกตัวนะครับ อ่ะ คิวปิดตอนนี้เต็มแล้วนะครับทุกคนเห็นไหม ทีนี้เราก็ รอไล่อัพเขาเลยนะครับตัวตังต้องอัพหน่อยละผมอยากให้เกมมันเร็วไงทุกคน เกมเร็วนะฮะเราก็ยิ่งได้เปรียบนะครับเพราะว่าเรามีเงินเยอะนะครับ ต้องเร่งหน่อยต้องเร่งหน่อยนะครับ ปึ๊บโอเคตายอัพไปเลยอัพไปเลยเกมจะได้แบบเร็วๆนะครับทุกคนจะได้เห็นภาพแบบชัดๆอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมทำการอัพคิวปิกดีกว่านะครับ อัพดีกว่าอัพดีกว่า นี่ทุกคนดูดิเนี่ยมันตีมุมเดียวเลยนะทุกคนนะเห็นไหม ชิวผมบอกเลยว่าชิว อ่ะ skip อัพไปเลย อัพไปเลยนะครับเห็นไหม ระยะคือเขาไกลมากทุกคนดูสิ ระยะมันโกงมากเลยนะผมบอกเลย นี่ตีไปเลย เป็นไง เป็นไงบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ นี่โอ้โห damage 9,000 นะทุกคนดูสิระยะ50 cooldown 0.85 โคตรตึงผมบอกเลยยิ่งมี cooldown เข้ามานี่ cooldown ผมแบบยังอัพไม่เต็มนะทุกคนเห็นไหม สุดผมบอกเลยว่าสุดนะครับ ดูฮะเรียบร้อยตายโอ้โหนี่ฮะฟาร์มผมแบบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับคือแบบปล่อยไว้อย่างนั้นแหละไม่ต้องอัพมันแล้วนะครับหรือว่าใครจะอัพก็ได้นะแต่ผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะแค่นี้ก็แบบเหลือเฟือครับทุกคนผมบอกเลยว่าเหลือเฟือมากนะครับนี่เห็นไหมโอ้โหจานบินยังตายอ่ะทุกคนแล้วเงินเร็วมากผมบอกเลย ขนาดอัพแบบว่าพวกฟาร์มไม่ครบนะทุกคนแบบเงินเร็วมากนะครับด้วยความที่คิวปิดเนี่ยเป็นตัวที่ใช้เงินค่อนข้างอัพน้อยนะครับมันเลยแบบสบายสบายเลยนะครับทุกคน อ่ะรอก่อนนะครับ ผมขาดอีกแค่1,000 กว่าบาทแล้วผมจะอัพเต็มอีกตัวหนึ่งแล้ว ตัวข้างหน้า2ตัวเต็มแล้วโอเคอัพตัวนี้โอ้โหดูวงฮะทุกคน เถื่อนมาก ดูฮะดูตีฮะดูฮะโอ้โหดูเลือดดูเลือด คือมันตียันบ้านเลยทุกคน <laughs> คือระยะมันเป็นระยะตรงไงแล้วมันเหมือนแบบมันตีมันทะลุอ่ะทุกคนคือเขาตีติดคีนะทุกคนผมต้องบอกเลยแบบตีทะลุดูสิดูสิ ดูดิมันตีทะลุอ่ะทุกคน เขาเพิ่งอัพมานะทุกคนแบบตีทะลุนะเรียบร้อยดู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 แล้วตีทะลุแบบตีตัวหน้าโดนตัวหลังอะไรเงี้ยอ่ะตอนนี้คิวปิดเต็มหมดแล้วนะครับทุกคนทีนี้ผมก็จะมาอัพตัว boost ของผมทั้ง2นะครับไม่ว่าจะเป็น boost damage แล้วก็ boost cooldown นะครับอ่ะอัพ cooldown อันนี้อะไรเนี่ย cooldown ใช่ไหมอ่ะอัพไปเลยโอ้โหแล้ววงใหญ่มากทุกคนตอนนี้ boost damage นะครับปุ๊บอ่ะโอเค ตอนนี้คือ perfect คือแบบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับที่เหลือแค่ขายฟาร์มไปให้หมดซะนะขายฟาร์มไปเลยนะครับขายไปให้หมดอย่าให้เหลือนะอ่ะเราก็วางเพิ่มเลยนะครับทีนี้จริงๆทุกคนหามุมดีๆก็ได้นะไม่จำเป็นต้องวางเหมือนผมก็ได้นะครับแต่ผมแค่ทำเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูนะครับ อ่ะวางไปเลยปุ๊บอ่ะโดน นะครับพยายามวางให้อยู่ในวงนะครับนี่เห็นไหม นะครับให้อยู่ในวงตรงนี้นะครับ อ่ะวางไปเลยนะครับปุ๊บโอเคโดนทั้งสองเลย นะอ่ะชิวๆนะครับ คือแบบตั้งหลักได้แล้วตอนนี้นะชิวๆเลยไม่ต้องวางอะไรเลยนะครับ โอเคตอนนี้เต็มแล้วนะครับนี่ฮะทุกคนครับ wave ที่49แล้วผมบอกแล้วนะฮะว่ายังไงก็ชนะนะครับคิวปิดแค่ตัวเดียวเองผมบอกเลยว่าฟาร์มตังได้แบบง่ายๆเลยนะครับนี่คือ wave 50แล้วนะครับแล้วที่ผมเนี่ยใช้คิวปิดแค่ตัวเดียวนะทุกคนดูสิดู โอ้โหแล้วบอสออกมาเยอะมากเลยครับผมบอกเลยว่าแบบโคตร easy อ่ะดูฮะโอ้โหแล้ววงเขาใหญ่มาก16นาที50วิโคตรตึง จริงๆผมต้องบอกว่าหลักๆเนี่ยคือตัว damage คือตัวคิวปิดใช่ไหมแล้วก็ตัวฟาร์มเงิน pumpkin นะครับซันต้านะครับตัวนี้ที่ผมเอาไปนะครับส่วน boost 2ตัวเนี้ยจริงๆทุกคนไม่ต้องเอาไปก็ได้นะอ่ะผมมองว่า ยังไงก็ชนะนะที่ผมเอา2ตัวนี้ไปอ่ะผมอยากดูประสิทธิภาพของตัวคิวปิดเฉยๆนะแต่ถ้าใครมีเนี่ยก็เอาไปได้แต่ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยไม่มีตัว boost 2ตัวเนี้ยก็ไม่ต้องเอาไปก็ได้นะครับเพราะว่ายังไงก็ชนะอยู่ดีนะส่วนฟาร์มเนี่ยจริงๆอ่ะเอาไปแค่ตัวเดียวก็ได้นะครับทุกคนไม่จำเป็นต้องเอาไป2ตัวเหมือนผมอ่ะสรุปสั้นๆเลยนะครับถ้ามีคิวปิดกับฟาร์ม1ตัวก็สามารถชนะแล้วนะครับทุกคนครับสรุปสั้นๆนะครับทุกคนครับถ้ามีคิวปิดนะครับกับฟาร์ม1ตัวตัวไหนก็ได้ เอาไปแค่2ตัวก็ชนะในโหมด Nightmare ได้นะครับทุกคนครับโอเคครับทุกคนครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับกับเทคนิคการฟาร์มของผมผมบอกเลยว่าโคตรง่ายเอาว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ